ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้หมีจะมาแนะนำ ทางเติมเงินกับทาง Elastic Shop นะครับ เพราะว่า Elastic Shop เนี่ยรับเติมแทบทุกเกมนะครับ แล้วก็ราคาถูกต้นๆของประเทศเลยนะ สำหรับวิธีการเพื่อนๆที่จะ add ไปเนี่ยให้เพื่อนๆพิมพ์ Elastic Shop เนี่ยใน Facebook ได้เลยครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีลิงก์ไลน์มาเพื่อนๆ add แล้วเข้าไปคุยได้จะมีคุณบาสพร้อมบริการนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกับกาชานะครับ อ่าสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Sword Art Online Varaint Showdown นะครับ ตอนนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ กิจกรรมที่จะเข้าใหม่ตอนนี้ก็ Sword Art Online ของเราก็จะมีระบบ costume แล้วนะครับผมหรือว่าระบบแฟชั่นนะครับ ซึ่งสามารถที่จะใส่ได้ทุกตัวละครเลยเห็นไหมเห็นไหมครับอย่างเจ้าคิริโตะ เอ่อนักดาบดำเนี่ยนักดาบชุดดำเนี่ยเวอร์ชันแรกเลยนะครับ เห็นไหมเราสามารถที่จะใส่หนวดใส่แว่นได้ แล้วก็สามารถที่จะใส่เอ่อเสื้อโค้ทเนี่ยคลุมไปอีกที ไม่ได้ใส่แค่ได้คิริโตะนะครับ สามารถใส่ได้ทุกตัวละครในเกมเลยนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้เจาะจงว่าเป็นคิริโตะนะครับ อ่าแล้วมีอยากขอถามนิดนึงว่า ตอนนี้ยังมีผู้เล่นเล่น Sword Art Online เยอะอยู่หรือเปล่าครับ ถ้ายังถ้าเกิดใครยังเล่นอยู่ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกได้นะครับมีจะได้รู้อ๋อยังมีคนเล่นเยอะอยู่นะ แต่ที่เห็นตอนนี้คือเบาบางมากนะ คนดูก็น้อยมากเลย ถ้าเกิดเทียบกับสมัยก่อนนะ <laughs> ก็อาจจะคนอาจจะเลิกไปเยอะแล้วแหละ แต่ว่าอันนี้คือถ้ายังมี เอฟ ซี ยังมี เอฟ ซี มายังตอบใต้คอมเมนต์อยู่ยังมีคนดูหมีอยู่หมีก็ทำเรื่อยๆนะหมีก็ไม่ทิ้ง เอฟ ซี หรอกนอกจากว่าถ้าเกิด เอฟ ซี ทิ้งกูหมดแล้วกูถึงจะไปดีกว่า <laughs> อย่างนั้นอะ <laughs> ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงฝั่งขวาเนี่ยครับเห็นมันจะมีโบ มีกิฟต์อันนี้ก็ให้ผู้หญิงใส่ได้ ผู้ชายก็อย่าไปใส่เลยอย่าไปหาทำเลยนะครับ แล้วก็จะมีหมวกเงี้ยอัฟโฟอย่างเงี้ยมีคล้ายๆปีกผีเสื้อแว่นตานะครับ แล้วก็มีตุ๊กตาหิมะ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอนาคตก็คงจะมีอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับ คือเขาอยากจะทำให้แบบตัวละครมันไม่จำเจไงถูกไหม อ่าแล้วก็ถ้าเกิดมันมีด่านไหนยากบางทีบางทีหมีก็ไม่รู้นะว่าเขามีอัปเดตด่านยากมาถ้าเกิดมันมีด่านยากเพื่อนๆสามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เฮ้ยอย่างด่านนี้ไม่ผ่านไม่ผ่านอะไรเดี๋ยวหมีมานั่งเดี๋ยวเดี๋ยวดีเดี๋ยวหมีพยายามมาเคลียร์ให้นะครับเผื่อจะช่วยเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ระบบแฟชั่นจะมาเร็วๆนี้นะแต่หมีไม่แน่ใจว่ามาช่วงวาเลนไทน์หรือเปล่าแต่ว่าเออที่เขาขึ้นอีเวนต์มาเนี่ย มันก็ขึ้นมาช่วงนี้แหละนะไม่น่าถ้าเกิดไม่มาก็ช่วงเอ่อวาเลนไทน์ก็น่าจะเป็นช่วงสิ้นสิ้นเดือนเนี่ยครับสิ้นเดือนหน้านะสิ้นเดือนกุมภานะ แต่เดือนนี้ <laughs> แต่เดือนนี้ไม่น่าทันแล้วแหละนะเดือนนี้มันจะขึ้นกุมภาอยู่แล้วนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับระบบแฟชั่นนะครับแล้วเดี๋ยวเราต้องมาดูฟังก์ชันว่าเขาจะมีจับใส่อะไรยังไงบ้างนะ คือ อย่างของตัวผู้ชายก็ใส่พวกเสื้อเสื้อโค้ทแว่นอะไรแบบนี้หนวดได้อยู่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> พวกหูกระต่ายพวกโบพวกกิฟก็ไปให้ตัวผู้หญิงใส่ประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวหมีจะมีแนะนำด้วยนะครับ ตัวละครที่มาใหม่อีกสองตัวในช่วงวันวาเลนไทน์นะครับ แล้วก็การ์ดใหม่อีกสองอันน่าจะเป็นอีเวนต์นะ หรือไม่อาจจะเป็นการ์ดเปิดในตู้ แต่ว่าน่าจะเป็นการ์ดเปิดในตู้แหละนะครับ อีเวนต์มันก็เพิ่งจบไปเร็วๆนี้เองเนาะ เดี๋ยวก็คงจะมีอีกอีเวนต์หนึ่งนะครับ ก็น่าจะเป็นของเขิงอะไร อ่าเดี๋ยวอันนี้มีขอให้อนุญาตขออนุญาตพูดให้มันคลิปยาวนิดนึงนะ เพราะว่า สามสี่ นาทีจบเลยมันไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวหมีจะมีต่อนะครับ ก็จะเป็นตัวละครมาใหม่อีกสองตัว แล้วก็มีการ์ดอีกสองตัวละครนะครับผม ที่กำลังจะเข้ามาใหม่ แล้วตอนนี้เพื่อนๆเป็นไงบ้างครับ เปิดตู้ไลล่าไปนี่เป็นไงบ้างครับ เกลือไหมของหมีนี่เปิดไปประมาณ หกพัน เกลือนะ ไม่ได้ตัวละครไลล่าก็เลยเออตัดใจแล้วกูเล่นแค่นั้นแหละ เออมันก็ผ่านบอสได้อยู่นะ อ่า นี่คือส่วนตัวละครมาใหม่ของช่วงวันวาเลนไทน์นะครับ ก็คืออลิซาเบธจังนี่เอง โอ้โห ชุด maid เลยนะ น่ารักน่าหญิงจริงเลยนะ แล้วก็เอ่ออลิจังนะครับ ชุด ชุด costume maid เหมือนกันนะครับ ซึ่งอลิซาเบธเนี่ยก็ จะเป็นสายแทงนะครับ สายโล่นะ ส่วนอลิสเนี่ยก็เป็นสายโจมตี ถ้ามีอยากได้คงอยากได้อลิสแหละ เพราะสายโล่ไม่ค่อยใช้ผ่านบอสเท่าไหร่นะ ตอนนี้มันไม่มีอะไรที่ต้องแทงขนาดนั้นนะ ส่วนใหญ่จะเป็นเอ่อเน้นพลังโจมตีมากกว่า ทำให้ผ่านบอสไวๆนะครับ แล้วก็จะมีการ์ดเจ้า ยู จี โอ อีกแล้ว ช่วงคริสต์มาส เอ้ยไม่ใช่ช่วงเอ่อวาเลนไทน์นะครับ มันใส่ชุดเหมือนคริสต์มาสเลยว่ะ แล้วก็จะเป็นการ์ดเอ่อน้องอลิสนะครับ ใส่ชุดกระโปรงสั้นเซ็กซี่ โอ้อลิสนี่แม่ขาวหน้าเจ๊จริงๆนะ <laughs> ไม่ไม่ไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวนะ แต่ว่า ability ความสามารถอะไรตอนนี้ยังไม่ปรากฏนะครับ แต่อย่างที่บอกนะ ถ้าเป็นช่วงตัวละครมาช่วงกิจกรรมเนี่ย ยังไงก็เก่งอยู่แล้ว ไม่ยังไงก็เก่งอยู่แล้ว ไม่เก่งมากเก่งน้อยนะ หรือไม่ถ้าเกิดไม่เก่งก็เพื่อนๆสาวก costume maid ก็สามารถที่จะสะสมได้นะครับ เก็บเป็นคอลเลกชันได้นะ เพราะว่าเออมันก็มีแค่ช่วงวาเลนไทน์ใช่ไหมจบช่วงนี้ไปก็ไม่มีแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมแล้วก็ตัวละครใหม่แล้วก็การ์ดใหม่อีกสองตัวที่จะเข้านะครับ แล้วก็มีในส่วนชุดแฟชั่นนะครับ ซึ่งเกมนี้ไม่เคยมีระบบนี้มานะ เพิ่งจะมีนะครับ อ่าแล้วเพื่อนๆนะครับ สนใจจะเปิดช่วงวาเลนไทน์เอาสองตัวละครนี้ไหม โดยส่วนตัวหมีก็ยังไม่ยังไม่รู้ความสามารถนะ แต่ว่าหมีชอบอลิสเนี่ย จริงๆชอบอาซึนะมากกว่าแต่ไม่เป็นไร จริงๆ ถ้ามีอาซึนะใส่ชุด maid ได้ โอ้โห กูคงเปิดแบบไม่ต้องคิดเลย แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่มีอาซึนะก็ เอ่ออลิสน่ารักดีอะ ก็น่าจะเปิดนะ แต่เดี๋ยวเราต้องมาดูในส่วนความสามารถก่อนด้วยนะครับ ว่าน่าเปิดหรือเปล่านะ แต่คือแต่ถ้าเราดูในส่วน costume เนี่ย เออสองตัวละครนี้สวยอะสวยน่ารักทั้งคู่เลยนะ แล้วแต่สาวกเลย ใครสาวกอลิซาเบธก็กำเพชรมาเปิดเลยครับ หวังว่าจะมีการันตีนะ มี step หนึ่ง step สอง step สามแต่ดูแล้วไม่น่ามีแน่เลย ส่วนใหญ่ตู้ประมาณนี้นะ ถ้ามีได้จะดีครับ เพราะว่าคนเกลือๆแบบนี้ก็จะได้มีโอกาส ไม่ได้มีโอกาสหรอก ถ้าเกิดเปิดตู้ step หนึ่ง step สอง step สามก็การันตีจะออกตัวไหนถูกไหม แต่ถ้าเกิดไม่มี step ก็ตามบุญตามกรรมครับ ออกบ้างไม่ออกบ้างแล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมนะ <laughs> แล้วตอนนี้คือหมีอยากถามว่ายังมีคนเล่น Sword Art Online Varaint Showdown ยังมีเล่นกันอยู่ไหมครับ ถ้าเกิดมีเล่นก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้มาพูดคุยกันได้แลกเปลี่ยนได้นะ เฮ้ยอีเวนต์นี่เป็นยังไงอะไรอย่างนี้จะได้แบบเออมาแชร์ community กันได้นะครับ เพราะว่าแบบตอนนี้หมีก็ดูไงเอ้ยโอ้โหยอดคนดูนี่ Sword Art Online นี่น้อยสุดแล้วนะ ก็คือหมีก็รู้แหละว่าคนก็เลิกไปเยอะอยู่แต่ว่าหมีก็ยังอยากรู้ว่าเฮ้ยยังมีแบบ เอฟ ซี ยังเล่นกันอยู่หรือเปล่า ถ้ายังมีอยู่หมีก็จะทำต่อไปนะครับ แต่ว่าโอ้โห เอฟ ซี เลิกกันหมดแล้วหมีก็คงจะต้องไซโยนาระเพราะว่า <laughs> เราทำไปเราไม่มีคนดูแล้วเราจะคุยกับใครถูกปะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนอีเวนต์หน้านี่รู้สึกหมีได้ spoil มาแล้วแต่หมีคงยังไม่บอกนะ รู้สึกจะเป็นในนี่ครับ เอ่อคิริโตะ อะไรนะ เอ แอล โอ ป่ะหมีจำไม่ได้แล้วภาคสองที่มันใช้ดาบใหญ่อะนั่นแหละมันเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเข้าแล้วครับ ก็เป็นตัวละครที่เท่มากนะ เห็นเห็นเขาบอกบอกว่าอาจจะทำเป็นคิริโตะถือดาบใหญ่ข้างนึงแล้วก็ถือดาบของน้องรีฟาด้วยนะโหแม่งแค่คิดภาพก็เท่แล้วเนาะไม่ต้องคิดอะไรมากเลย ก็เผื่อที่หมีทำมานี่ก็เผื่อจะช่วยเพื่อนๆวางแผนได้นะครับเฮ้ยเราจะเก็บทรัพยากรมาเปิดน้องดีไหมหรือว่าเออเราจะข้ามตู้นี้ไหม หรือว่าเฮ้ยเราไม่สนใจตัวละครเราไม่สนใจการ์ดก็ เก็บเพชรครับแล้วก็เอาแค่แฟชั่นก็พอนะ <laughs> ใส่แฟชั่นไปก่อนไม่รู้ทำอะไรละ ช่วงนี้มันมีอีเวนต์บอสด่านใหม่อะไรหรือเปล่าวะ คือบางด่านหมีก็ยังเล่นไม่ถึงนะ เพราะว่าหมีไม่รู้ว่ามันมีบอสหรือเปล่าไง เออเดี๋ยวค่อยๆไปไล่เคลียร์แล้วกัน ถ้าอย่างที่หมีบอกนะ ถ้าเพื่อนๆเจอด่านอะไรที่รู้สึกว่าโอ้โหยากตึงมากอย่างไอ เอ่อระดับ Battle Level สามสิบอย่างเงี้ยที่หมีเพิ่งลงไปอย่างเงี้ยก็มาบอกได้นะครับ เดี๋ยวมาทำไกด์ให้นะ โดยส่วนตัวที่ตีบอสมาทั้งหมดก็ยังรู้สึกว่าไอ้บอสตัวใหม่เนี่ยไอ้เลเวลสามสิบไอ้ตัวตะขาบกระดูกเนี่ยเออแม่งโคตรโหดเลยอะ สำหรับหมีนะคนอื่นอาจจะไม่โหดก็ได้คนอื่นอาจจะเออ easy อาจจะมีวิธีเล่นที่ดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะงั้นก็จบกันไปนะครับสำหรับเอ่อการแนะนำนะครับตัวละครมาใหม่ก็ขอบคุณสำหรับ Top Donate นะครับคุณคูเปอร์ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คุณซาคิ สี่พัน บาท คุณนัว สองพัน บาท คุณพลอย หนึ่งพัน บาท คุณเอกเคซ่า หนึ่งพัน บาทนะครับและใครอยากจะสนับสนุนช่อง Luckybear ก็มาพิมพ์ใต้เอ้ย ใครอยากสนับสนุนช่อง Luckybear ก็สามารถมาติดต่อได้เลยนะครับ แล้วแบบอยากจะเอาเอาชื่ออะไรเอาอะไรบอกได้เลยครับ donate ตกโอ้โหมีทำตอนนี้หลายเกมหกเกมนะ วันหนึ่งก็ลงประมาณ สามถึงห้า คลิป รับประกันเพื่อนๆตกวันหนึ่งไม่ถึงสิบ บาทครับ ยังไงก็คุ้มนะ บอกชื่อได้อยากจะเออเผื่อใครอยากจะสนับสนุนช่อง Luckybear อย่างเป็นทางการนะครับ อยากจะลงชื่ออะไรบอกได้ได้ทุกอย่างนะครับ อ่าแล้วเจอกันนะครับ